SMMTV Sport and Variety สดจริงลีกภูมิภาค ในสุดสัปดาห์นี้ครับ จะมีการถ่ายทอดสดฟุตบอลดิวิชั่น 2 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันเสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ เวลา 16 นาฬิกา จะเป็นการถ่ายทอดสดคู่ระหว่างนครพนม เอฟซี พบกับศรีสะเกษยูไนเต็ด ในวันนี้เรามีความพร้อมล่าสุดของทีมนครพนม เอฟซี มาฝากกันครับ
ขอเกมนัดที่แล้วนะครับ ที่เราพบกับอุดรนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับเลยนะครับ ว่าอุดรนี่ก็เป็นทีมที่ มีศักยภาพที่สูงนะครับ เรื่องของงบประมาณนะครับ ที่งบประมาณทำทีม10 กว่าล้านเนี่ย แล้วก็การบรรจุตัวผู้เล่นนะครับ ที่บรรจุเข้ามาก็ประมาณ 15-16 คนอ่ะ ก็จากไทยลีกนะฮะแล้วก็ดิวิชั่น2เกือบทั้งนั้นนะฮะยกชุดเลย ความสามารถของผู้เล่นแล้ว แล้วก็ เรื่องระบบทีมอะไรต่างๆ เราเป็นรองมากฮะแต่ก็ในจะสังเกตได้ว่าในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ เราก็ อุดรนะฮะมีเกมรุกที่หลากหลายมากนะฮะทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนเรื่องของเกมรับตลอด ฮะเรื่องแท็กติกต่างๆ ก็ มาเสียประตู2ลูกนะครับ ในวันนั้น แต่ในครึ่งหลังก็จะเห็นได้ว่าเรา ก็ได้บุกตลอดนะฮะในครึ่งเวลาหลัง แต่ว่าการจบสกอร์เรายังมีปัญหาอยู่นะฮะตรงนี้ ก็ต้องนำมาแก้ไขด่วนนะฮะตรงนี้เรื่องของวินัยเกมรับแล้วก็การจบสกอร์ครับ ในส่วนตรงนี้ก็แท็กติกก็คงจะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับอีกเช่นกันนะครับ ที่เราพบ แมตช์แรกๆนี่ก็จะเจอที่ทีมที่มีศักยภาพสูงเกือบทั้งนั้นนะฮะศรีสะเกษเอง อุดรเอง ร้อยเอ็ดเองนะฮะตรงนี้ที่เราจะพบกับศรีสะเกษนะฮะก็ ตรงนี้สภาพทีมนะฮะเรื่องของสภาพจิตใจนะครับ เรื่องของ การพักฟื้นตัวนะครับ ก็คงไม่มีปัญหานะครับ ก็คือวันนั้นนะฮะวันที่ 25 นะครับ ที่จะถ่ายทอดสดด้วยนะครับ ทางช่อง SMM TV นะครับ ก็คงจะเปิดเกมรุกใส่เต็มที่นะฮะ ก็หวัง3แต้มนะครับที่บ้านนะฮะ คือตรงนี้มันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการทีมนะฮะในของแต่ละทีมนะฮะ เช่น การวางระบบโครงสร้างนะฮะเรื่องของฝ่ายสิทธิประโยชน์ฝ่ายเทคนิค แต่ละฝ่ายนะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายสนามฝ่ายอะไร ไอ้ตรงนี้ของเราไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับ เพราะว่าก็แบ่งงานชัดเจนนะครับ แล้วก็ช่วยกันทำงานนะครับ แล้วก็ไม่ก้าวก่ายงานกันนะฮะ เพราะวันนั้นเราก็จะมีการถ่ายทอด SMM TV ด้วยนะครับ แล้วก็เคเบิลท้องถิ่นด้วยนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์นะฮะในระดับอำเภอนะฮะมี 12 อำเภอนะครับ ก็ได้ประชาสัมพันธ์กันทั้งคัดเอาท์แล้วก็เป็นรถนะฮะรถวิทยุชุมชนนะครับ ก็ได้ประสานงานกันฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ทำงานเข้มแข็งครับก็ประชาสัมพันธ์คาดว่าวันนั้นก็แฟนบอลแฟนคลับก็จะเข้าชม มากทีเดียวครับวันที่ 25 นี้นะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับความพร้อมของทีมนครพนม เอฟซี สำหรับในวันพรุ่งนี้จะเป็นความพร้อมของทีมศรีสะเกษยูไนเต็ดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมได้ในวันพรุ่งนี้ครับ
ใครจะฉุดใครจะเฉือนนครพนมไม่ขยืน